ช่วงนี้มีแต่คนบอกว่าแม่ปุ๋ยผิวดีมากนะคะ นี่เลยตัวที่แม่ปุ๋ยกินทุกวันทุกวันนะคะ อุ๊ยเห็นหรือเปล่า ก็คือตัวคอลลาเจนนั่นเองนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่ากินหลังคลอดเนี่ยมันจะดีมากๆเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะรอยแตกลายตรงหน้าท้องเนี่ยบริเวณหน้าท้องที่มันแตกหลังคลอดนะ มันจะค่อยๆแบบเลือนหายไปเลยอะทุกคนเห็นไหมมันไม่เห็นรอยแตกลายเลยหลายคนก็ถามปุ๋ยนะคะว่า มีเทคนิคมีเคล็ดลับอะไรในเรื่องของการดูแลผิวแตกลายหรือเปล่า ไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลยทุกคนกินคอลลาเจนอ๋อแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือใช้สบู่ของโบตาพีค่ะโบตาพีโกเฮิร์บแคร์เนี่ยนะคอลลาเจนแม่ปุ๋ยนะเป็นคอลลาเจน pure นะคะ ชงกินแบบนี้ได้เลยทุกคนดูสิเนี่ยใส่ขวดน้ำเขย่าเขย่ากินได้นะคะ บอกเลยว่าดีมากแล้วดูนี่คือกล้องสดนะคะ ของกล้อง iPhone ทุกคนก็เห็นไม่ใช้แอปเลยจ้า ดีที่สุดโบตาพีคอลลาเจนนะจ๊ะ ใส่ขวดน้ำแบบนี้กินได้ ผิวก็ดีหุ่นเหรอ ดีจากการออกกำลังกายนะจ๊ะ อ๋อ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อยากจะบอกว่าตัวนี้ดีมากจริง ๆนะคะกำลังจะออกวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะคะ แม่ปุ๋ยกินวันละ 2 เม็ดนะ 2 เม็ดหลังอาหารค่ะ ตอนเย็นทุกคน มันน่าจะเกี่ยวกันนะ เพราะว่ามันมีตัวหนึ่งค่ะ ก็คือตัวสารที่มาจากสาหร่ายสีแดงนะ สารที่มาจากสาหร่ายสีแดงทุกคน อ่ะแอตตาแซนทีนนั่นเองนะคะ แอตตาแซนทีนมันช่วยทำให้ผิวใสมาก